นี่ครับเขาครับผม ตลาดสดบ้านกลางใหญ่ครับผม มีสู่อย่าง มีทุกมือเนาะแม่เนาะ
แมน
ตลาดสดมีทุกมือเลยครับผม
มีทุกมื้อ
ตลาดนัดประจำวันครับ
เขาก็ไปสอนน้ำเพลิน ขอบเขียว ต้องบาทก่อนนะ
ไก่ทอดไก่ทอด งาเศร้าเห็ดระบบประแดก
ไปจำค่อยกิน
เอ้ยซื้อเทื่อเดียวยังสิพ่อไว้แท้ เฮ้อ ได้อย่างน้อกับเขาครับ
แกงมัสมั่น
โอ้ยเป็นตาแสบเลย
เอาบ่ขานี่เด้30 บาทเอาไปเลย
น่าอร่อยมากเลย
โอ้ยโลกเฟซก็ดีใจกันเลย
เกลือยังอยู่
ลุ้นหน่อยไหมบอก
มาจ้า
อยู่ใส่ละ
รถยาไปใส่บุ
<laughs>
นั่นเดี๋ยวอยู่นี่นั่นอยู่นี่นั่น
เบิดแล้วครับ ปลาน้อย
ขาดแม่ กันขาดไปดามไม่อ้อยเลยมาขายถุง
บักดัดบักโม่ บักพริกบักเขือโอ้มีหลายอย่าง ขายดิบขายดีมานี่ มือตลาดนัด ปิ้งไก่ฮ้อนๆก็มีเด้อนี่ <laughs> ปิ้งไก่ฮ้อนๆครับผม
ไล่สดไปเลย มาเอาเครื่องน้อยแถ่ไล่
ทางไหน ไปทำงาน
เอา50ครับ
เอาจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยไปบอกคุณเอาไป100เดี๋ยวทยอยอีกจิ๊บจ้อยมาก
มันบอกว่าจิ๊บจ้อยนี่
ใกล้ถึงวันแล้วเนาะแม่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ขลาม
เป็นตาแสบเนาะแม่เนาะ
คือแต่ท้ายลูกวะเจ้าไม่ได้
<laughs> เป็นตาแสบเนาะแม่
ค่ะ
โอ้ อันนี้แนวใส่ปลาเลยครับเด้อ
เจ้ามาเด่นซื้อตัว
เออมาเดี๋ยวนี้
มาหายมือหรอวะ
อันนี้ของขนมของกินเล่นด้วยนี่เนาะ
สองมือล่ะ เออ
เขาเอิ้นอีหยังครับนี่
เอิ้นปลากระโปง
ข้าวโป่งโอ
เหยียบ้โป่ง
ของกินภาคอีสานเนาะครับ
เขาเกียบโป่งสิ
เป็นตาแซ่บ
มาก็บักต้งตัว
บ่
เออเซลไปใส่ละเซลมันนะ
ย่าง กรอบ
เสียมันอยู่ทงบอกมันลงไปเล่นทุ่งมันทันได้เด้อ
ไปเลี้ยงหยังก็เลี้ยงลูก
เลี้ยงบนตรงนี้
โอ้ได้ปลาเนาะแม่เนาะ
ปลาก็ได้เท่านี้ละ
บ่หมานบ่แม่
มันตัวใหญ่มันเพิ่นขายไปอยู่
โอ้หมานอยู่ตัวนี้
ซื้อเนื้อค่ะ
เป็นจั่งใดแม่แม่
แมงตับเต่า
ห้อง ได้ยังแม่
ได้กระปู
อืม
สาวบาท
ปลาก็หมดแล้วล่ะ ครับครับครับ
โอ้อีหยัง
หอมบ่แม่
หอม มาหอม
<laughs> แตงไทยด้วยครับนี่
โอ้เรียกมาอีกหน่วยหนึ่งหน่วยจังไหนหน่วย
แตงไทยหอมหอม
นั่นใบยัง 10
เจ้าหามีระบาดทิ่มก่อนก็ได้
ยังว่าอันนี้สามหน่วยจ้า
ว่างามดอกแต่ว่ามันหวาน
ปลามูลปลาซี่ปลาสาปลาขุมหลายหลาย โอ้หมานหมานหมาน ปลาแพครับผม วิธีการแผ่ด้วยครับ ปิ้งไก่ฮ้อนๆเด้อปลาเข็งก็มี ปลาเข็งปิ้ง
ปลาเข็งปิ้งปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็ง
เบิดละทำมาปะ
เปิดแล้วแม่ ครับนางห้างหยาดสดๆเลยครับ
นี่แม่ไม่พัน เฮ็ดหยังเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
นางหล่อเล่นไปสั่นละแม่เอ้ย
เอานี่แบบนี้พ่อหมอคือเป็นตาฮักแต่ <laughs> กล้องคือเป็นตาฮักใช่ไหม
เขาซื้อแล้วบอกเขามันใกล้นี่
มันเป็นกล้องเป็น memory บ่นะ
ฮะ
มันเป็นอีอย่างนั้น memory บ่
บ่ครับ
ว่ากันยังว่าหมายถึงว่าเขาไปเปิดเบิ่งได้ยี่ไสบัด เขาเที่ยวออกได้ยี่ไส
ก็เสียบเข้าคอมครับ
อ๋อเอาแต่เขา
เสียบเข้าคอม
วานบลูทูธในโทรศัพท์รถ
บ่บลูทูธก็ได้อยู่แต่ผ่านแอป
นี่บ่ ใส่บลูทูธมันบ่
ผ่านแอปโกโปร นี่ครับเขาครับผม ตลาดสดบ้านกลางใหญ่ครับผม มีสู่อย่าง มีทุกมื้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ตลาดสดมีทุกมื้อเลยครับผม
มีทุกมื้อ
ตลาดนัดประจำวันครับ ตลาดนัดประจำหมู่บ้านมีทุกวัน ตัวดีตัวเด็ดก็มีครับ
ตัวดีตัวเด็ด
พรุ่งนี้รวย แม่สำแมงทอดก็มีครับ
แมงก็มีค่ะ
ถ้าเบิ่งช่อง 7 มื้อแลง
ครับ
แมงทอดหนอนหนอนมีนะคะ
แมงทอด ครับดักแด้ นี่ยาโดบซันดี้ครับผมหน้ามะพร้าวยังอายครับรุ่นนี้ <laughs> ยาโดบเลยนี่ โอ้แมงกีนูนพี่น้อง อย่างขาดเลย ตำปนใส่ม่วงน้อย ทงยังไงล่ะแม่นี่
ละร้อย
ทงละร้อยเด้อนี่ อันนี้50อันนี้100เนาะ ช่วงนี้ช่วง ใบไม้ปงใหม่เนาะ ยอดอ่อนกำลังปง กำลังออกครับแมงกีนูน ปลาไหลลูก เฮาบ่เคยพ้อกันบ่ อาหารทะเลของแห้งมีสู่อย่างเด้อร้านนี้ เห็ดก็มีเห็ดก็มีเขียดเด้อพี่น้องนี่เขียดโอ้ จังใดจังมันเห็ดแต่ละ เขียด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 แดดเดียวครับ สุดยอดเลย พามาทั่วมาชมตลาด บ้านกลางใหญ่ครับผม เบิดแล้วแม่ ทางผีก๋วยเตี๋ยวเด้อครับเด้อทางผี แม่ค้าคนงาม
ว่าเป็นเมียเหรอยังมาเยอะไรโคตรอยู่
เอาเกลือเด้อครับเกลือเกลือ แลกก็แลกขายก็ขาย ตลาดสดประจำหมู่บ้านเด้อครับเด้อตลาดน้อยๆมีสู้อย่างคือกันครับ
คนละ50คนได้หรือ
ละ50
ทุเรียนก็มี
เอาไปสามต้นคุ้มบด บ่ฮู้ละแต่ว่าไม่ยาวไปยาว
ไปยาวขอแล้วสามต้นอย่างนี้นะ
มังคุด